แต่ในขณะที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่กลับไม่มองเหมือนอย่างกระทรวงการคลังครับคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้โตได้แค่ 2.5% นายฉีชิงฟู่กรรมการผู้จัดการของบริษัท LH Financial Group จำกัดมหาชนนะครับและยังเป็นประธานเจ้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการของธนาคาร Land and House เอาบอกว่าจากการวิเคราะห์ภาพเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยปีนี้นะครับ โดยมีการประเมินกันแล้วว่าเศรษฐกิจโลกนั้นจะเติบโตใกล้เคียงกับปีก่อนที่ 3.2% ก็คือไม่ได้โตเท่าไหร่ในขณะที่เศรษฐกิจไทยนั้นคาดว่าจะโตต่ำกว่า 2.5% ครับโดยประเมินว่าโตแค่ 2.4% ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นเป้าเดิมของกระทรวงการคลังที่มีการหดเป้าไปเหลือ 2.4% ก่อนหน้านี้นะครับทีนี้ถามว่าแรงหนุนหลักๆก็จะมาจากการท่องเที่ยวที่เติบโตต่อเนื่องก็จริงนะครับทีนี้การเติบโตไทยเหลือแค่ 2.4% นั้นถือว่าต่ำกว่าอดีตค่อนข้างมากเพราะศักยภาพประเทศไทยนั้นอ่อนแอลงนั่นเองครับอย่างไรก็ตามช่วงครึ่งหลังของปีนี้คาดว่าก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นบ้างจากการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐปี 68 การลงทุนในประเทศการลงทุนจากต่างประเทศน่าจะดีขึ้นบ้างนะครับท่ามกลางความเสี่ยงที่ยังมีอยู่เยอะนะฮะเช่นความไม่แน่นอนในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวัน 5 พฤศจิกายนถ้าโดนัลด์ทรัมป์กลับมาสงครามการค้ารุนแรงจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับความเสี่ยงจากการเมืองระหว่างประเทศก็จะกระทบถึงทางไทยด้วยและจะมีแรงกดดันจากหนี้ครัวเรือนที่สูงซึ่งยังแก้ไม่หายและอาจจะฉุดรั้งการบริโภคในประเทศนั้นกลับมาฟื้นตัวได้ยากลำบากมากขึ้นครับขณะที่กระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าการส่งออกเดือนมิถุนายนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะฮะทำไปทำมาปรากฏว่ากลับมาติดลบ 0.3% เพราะ2เดือนก่อนหน้านั้นบวกแรงถึง 6% นะครับสาเหตุเนื่องจากว่าทางกระทรวงบอกว่าหมดหน้าผลไม้ครับก็เลยไม่มีของส่งออกนะฮะรวมถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการใช้มาตรการกีดกันทางการค้าที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับ